คร
สู้ศึกทีซีมวยไทยครับ
ับ ไฟต์เราซ้อมมากี่วันรู้สึก
ซ้อม ตาอยู่ครับ
ก็ประมาณ
สองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีซีมวยไทยครับ
อยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์เนี้ย
ก็มีแสงตะวันแล้วก็มีนักมวยในค่ายเยอะครับ
อืมแล้วพวกฝรั่งด้วยที่เรียนช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ ห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยแล้วตอนนี้
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับบุญโชตินะหรือว่าเจ้าเกศเกศแก้วของใช่ไหม
ครับ
อืม เคยต่อยกันไหม
ไปครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยยัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ใบซ้ายครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ บางตีนซ้ายครับ
ก็เก็บอาวุธซ้ายเขาอยู่ก็เหมือนไปตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
วันลุมพินีครับ
ออกไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
แพ้ดอกกิบเพชรครับ
อ๋อแพ้คะแนนเหรอ
แพ้ดอกครับ
อ๋อโดนน็อกเลยอันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกสามยกเนาะและอย่างห้ายกที่เราต่อยไว้ต่อยไว้ที่
ต่อยที่ดีครับ
ที่นี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
ชาละวันครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
จอชนะชาละวันไปวันนั้น
ครับ
เวทเท่าไหร่กับชาละวัน
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินปอนจุดสองครับ
หนึ่งจุดสองนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วชุดเดียวผ่านเลย
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็เต็มที่ครับเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
ครับผม
มาแจ้งเกิดห้ายกเหมือนเดิม
ครับผม
สามยกนั่นเดี๋ยวไปคิดถึงมันเออไม่ต้องไปมองแล้ว
<laughs> ครับ
ห้ายกคิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ก็เราจะเบียดเอาชนะได้ครับ
อ่ามั่นใจนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล ประมาณ
ห้าห้าโล
ห้าโลได้ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
หลักร้อยกว่า
ร้อยบวกแล้ว
ครับ
คนจังหวัด
ใช่ผมครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับก็ออกมาทุกไฟเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค